สวัสดีท่าน ก็ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม <laughs> โอ้โห เกมที่เขา ออกโหลดกันง่ายครับ ก็คือเกม นี้นะฮะนี่เกมนี้กันเลยทีเดียวนะครับ เกมนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ตรงนี้ฮะ เกมที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะที่ผมชี้เนี่ย ผมจะไม่รีวิว ถ้าเกิดจะรีวิวเนี่ยผมจะสอนวิธีการโหลดก่อนเลยนะครับโหลดใน Play Store นะครับ กดเข้าไปที่ Play Store นะครับ จากนั้นก็รอ แล้วคุณก็เลื่อนไปครับ สักสองครั้งแล้วคุณก็จะเห็นว่า <laughs> ไอ้นี้แหละ MU อะไรเนี่ยแหละนะครับ แล้วให้กดติดตั้งพอคุณกดติดตั้งเสร็จนะครับ ก็กดเข้าไปในแอปเขาเลยฮะ ก็จะเป็น เดี๋ยว ผมขอปิดเสียง โอเคครับก็กลับมากันเลยนะครับ จริงๆแล้วเขาจะให้ล็อกอินกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวใครอยากเห็นผมเล่นนะครับก็นี่ครับใครอยากเห็นผมนะครับ เนี่ยเซิร์ฟนี้เลยนะครับ กดเริ่มครับ ล็อกอินเสร็จแล้วก็กดเริ่ม
เผชิญหน้ากับพลังของข้าศัตรูมีแต่จะถูกบดละเอียดเป็นผุยผง
นะครับ นี่ก็คือ ตัวที่ผมชอบมากที่สุดนะครับคือนักดาบ นะครับตัวละครใหม่นะครับ โอเคครับ เล่นเกมกันเลย นี่หน้าเปิดจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เราจะไม่เดินนะเราจะให้เขาไฟนะ ส่วนอากาศไดโอไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ไม่ได้ค่อยได้เล่นอัดคลิปนะฮะ ไม่เล่นมือนะผม อันนี้ก็ เพิ่งจะ โหลดมาเล่นนะครับวันนี้ครับ สำหรับคนที่ถามผมว่าหายไปไหนกันนานนะครับก็ ผมสอบนะครับแล้วก็สอบเสร็จนะครับ วันพฤหัสสอบเสร็จแล้ว นะครับ อันนี้ผมไม่ได้แตะนะผมบอกแล้วว่าให้มันเดินครับมันจะเดินเองครับแล้วกดอันนี้ถ้าเกิดเราไม่กดเนี่ยมันก็เราก็ต้องเดินนะ อ่ะ นี่ผมไม่เกี่ยวนะ มันกดเอง แล้วเกิดผมกดเลิกแล้ว เนี่ยผมขยับ ให้มันฆ่าผมฆ่าไม่เก่งนะ ผมฆ่าเก่งนั่นแหละแต่ขี้เกียจฆ่าก็เอามาถ่ายคลิป สำหรับคนที่ถามผมว่าใช้อะไรอัดนะครับก็โน้ตบุ๊กนะครับ แต่ว่าใช้อันที่อัดของ YouTube นะครับ ใช้ที่อัดของ YouTube นะครับ ผมอัดจากเกมในโทรศัพท์นะ ผมไม่ได้อัดเกมอะไรนะ ฆ่า ให้มัน นะ อ้าว เกม Block It Gun 3D เนี่ย วันไหนที่จะได้เล่นนะ ก็พรุ่งนี้เลยนะวัน เสาร์นะครับ ก็เป็นเกม ว่าก็โอไม่ค่อยได้เล่นกันเยอะนะครับ ก็ ไม่รู้เพราะอะไรนะไม่ได้เล่นเลย สงสัยจะขี้เกียจ แล้วก็ขี้เกียจไปมา โอ้ไปคิวหมาป่า งั้นเราให้เขาคิวกัน เลยนะฮะ ส่วนที่ใครอยากโหลดนะฮะก็ นั่นแหละ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะฟังนะ ไม่อยากอยู่เฉยๆฮะ โอ้เจ็บแขนมากเลยฮะ ใช่น้อง กดเลยไอ้ จุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มีอะไรใช้ให้หมดนะ ตอนแรกเราจะมาเป็นคนนั้นก่อนนะฮะ แล้วจากนั้นก็เดิน เกมนี้ไม่เสียเงินนะ ใครก็เห็นอยู่ว่ามันฟรี มาหมอปลา เกมนี้เขาสอนให้ใช้แต่ท่านะ โอ้โหมาขึ้นฟ้าแล้ว เก็บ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  สนใจสิครับเกาะใหม่นะสนใจเลย ดูกันนะว่ามีอะไรใหม่มาก สนใจ ไม่ใช่อาชีพก็ปรับเก็บคืนฮะ เก็บคืนฮะของกาก เดี๋ยวกระเป๋าเต็ม นะฮะ กระเป๋า เนี่ยมันล็อกไว้อยู่นะไม่ได้มีอะไรนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นต่อก็คอมเมนต์กันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวกลับไปที่โลกก่อนนะ กลับไอ้ ไม่โดน โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นแบบภารกิจทั้งสองนะครับก็ กดไลค์นะครับ2 ครั้งนะครับ กดไลค์สัก2 คนเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นอีกนะครับเล่นทั้ง2ด่านอ่ะ ทำ quest อะไรก็เล่นไปนะครับ สำหรับ part นี้ก็ขอลา วันเบรกก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวเอา quest ไปส่งก่อนอย่าเพิ่งไป โอ้ อัดมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย เราขอดูชั่วโมงแป๊บ อัดมา โอเค ได้อยู่
ช่องทางสำคัญในการได้รับอุปกรณ์และคริสตัล
มังกร เดี๋ยว กลับเมืองแล้ว โอ้โอ้โอ้ ไอดา ไฮดา ไม่ใช่ไอดาไอดาโอเค เอา นั่งเลยวะ กูไปเองก็ได้วะ ผมก็งงอยู่เนี่ย ไฮดาอยู่ไหนวะเนี่ยไฮดาไฮดา ไฮดาไป แล้วมึงกลับ โอ้ยเวน
ไม่มีใครรอบรู้ศัตรูของ
ไปแค่ตีบวกอะ
ก็เพียงเพิ่มคุณสมบัติพื้นฐานของอุปกรณ์ เพิ่มผลลำแสงให้อุปกรณ์ได้
ไปหาท่านพ่อหรือเปล่าไปหาท่านพ่อเนี่ยเลย ท่านพ่อของเราเป็นตัวสีแดง นี่ ใช่ไหม เรียกมาหาท่านพ่อ
จะยังมีความเข้มแข็งอยู่ไหมนักรบของข้า
ไม่อยากจะ มีมั้ง มันก็เล่นไปเล่นในเกมอ่ะ
นักเวทนั้นเดือดพล่านต้องการสมรภูมิมาช่วยให้สงบ
นี่ไงก็ช่วยแล้ว ผมชื่อวันพีชนะอย่าลืมอ่ะ วันพืชหรือวันพีชก็ไม่รู้บางทีก็คิดผิด ปึ๊บมาหาอยู่
ทุกล่าเรามาผูกมิตรกันดีไหมอะทางข้างหน้ามีอันตราย
โปรดระวัง ผมรู้หมดแล้วเนี่ย โอเคครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอลา
ข้าสัมผัสได้ถึงไอพลังแห่งเวทที่สดใหม่ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยให้ข้า
กัน ไปก่อนนะครับ
จำไว้ว่าจะไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง
เดี๋ยว
ข้ากายเจ้าที่นี่
ในเมืองนี้ครับเดี๋ยวค่อยอัดอีกหนึ่งคลิปนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย อ้าว บาย